สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำราดหน้าเส้นหมี่กันดีกว่านะครับ พอดีว่าที่บ้านเราไม่มีหมูชิ้นเราใช้หมูบดแทนนะครับ เนาะแทนกันได้เพราะว่าอยากกิน โอเค เดี๋ยวเราหมักหมูบดทิ้งไว้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็อันนี้หมูบดประมาณสองขีดนะครับ หมักกับน้ำตาล น้ำตาลก็ใช้ประมาณ ครึ่งช้อนชาก็พอนะครับผม น้ำตาลปุ๊บแล้วก็ ซอสหอยนะครับ ซอสหอยก็ประมาณ สองช้อน ช้อนครึ่งอะประมาณนั้น กะกะเอานะครับ อันหมักนี่ แล้วก็ พริกไทยป่นนะครับ พริกไทยป่นก็ ใส่ไปเลย แล้วก็อีกอย่างซอสฝาเขียวนะครับ ซอสฝาเขียวก็ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับผม วันนี้มันหมดละ โอเค เรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้า อันนี้มือเราล้างแล้วนะครับ ทิ้งไว้ สักประมาณ สิบห้านาทีนะครับ เคล้าให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำ น้ำราดกันนะครับ ส่วน วันนี้ในส่วนของเส้นนะครับ เราจะใช้เส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่เป็นหมี่ขาวนะครับ เราแช่น้ำทิ้งไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมา เอาเส้นหมี่นะครับ มาคลุกกับ ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็มาผัด แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ นะครับผม เสร็จแล้วพักทิ้งไว้เนี่ย เราก็จะมาทำน้ำราดกันนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเส้นหมี่นะครับ นี่นะฮะ เอา เส้นหมี่เราได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่ ซีอิ๊วดำนะครับ ไปประมาณ หนึ่งช้อนช้อนชานะครับ ช้อนเล็กพอ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ เพราะ ผัดซีอิ๊วก็ต้องมีซีอิ๊วนะครับ ถูกไหมครับ <laughs> ไม่มีซีอิ๊วก็จะเป็นผัดหมี่ธรรมดาไปนะฮะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เส้นหมี่มันเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ ถ้าใครคิดว่าสีแค่เนี้ย อืม ยังดำไม่พอยังไม่ถูกใจเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าเราว่าสีมันกำลังดีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะครับ มาผัด เส้นหมี่กันไว้ก่อนเนาะ ขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะครับ ครับผมขั้นตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำหมี่ อันนี้เราใส่น้ำมันสักประมาณ ประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดหมี่แล้วก็เราจะเอาไข่ลงไปหมกด้วย เป็นหมี่ห่อไข่นะครับ เอออันนี้ก็เมื่อกี้เรา ทำไปแล้วนะครับ ประมาณอันสองอันเนาะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งสำหรับหนึ่งคนทานนะครับ นี่ นี่ก็จะ เอาลงมาผัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไป แก๊สนะครับ ให้แก๊สก่อน ผัดหมี่นะครับให้หมี่สุก ไม่ต้องผัดนานมากนะครับแป๊บเดียวโอเคเราก็ทำอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา เอาไข่นะครับวันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะครับ ตอกแล้วก็เทลงไปนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ผัดหมี่ห่อไข่นะครับผม เดี๋ยวรอไข่มันเซ็ตตัวเดี๋ยวเราก็จะกลับด้านนะครับ ถ้าโยนได้ก็โยนนะครับ ปรากฏว่าโยนมาแล้วเละ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ให้อีกด้านหนึ่งนะครับมัน ไข่มาโดนความร้อนนะครับมันก็จะเป็น หมี่ห่อไข่นะครับที่สวยงามน่ากินนะครับผม นี่นะฮะ ในความผิดพลาดนั้นมีความสวยงามรออยู่ อันนี้เราได้แล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรายกขึ้นนะครับผม ใส่จานพักรอไว้เลยนะครับ นี่นี่นะฮะ อืม นี่นะครับ หน้าตาพักรอไว้เลย เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันดีกว่า เอาเศษไข่ออกก่อนนะครับ ได้ไม่ไหม้ เอ้ น้ำราดนะครับ เปิดแก๊ส ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ใส่น้ำมันนะครับผม นิดหน่อย กระเทียมทุบนะครับ จะทุบหรือว่าจะสับก็ได้นะครับผม กระเทียมนะ อันนี้น้ำมันก็กะดูนะครับว่าให้พอปริมาณกับ หมูหมูที่คุณใช้ ถ้าใช้หมูชิ้นนะครับ ก็หมูชิ้นลงไปเลย แต่นี้เราใช้หมูบดนะครับ เมื่อกี้เราหมักไปแล้ว สองขีด น้ำมันประมาณนี้กำลังดีนะครับ แล้วเราก็ยียีหมูนะครับ ถ้าใครอยากจะทำเป็นหมูก้อนก็ได้นะครับ ก็เต็มปากเต็มคำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับเอาลงไปผัด แต่นี้เรา ยีให้มันเป็นไอ้นี่ดีกว่า เวลาเอาราดหน้า กับเส้นหมี่แล้วมันจะได้แบบเต็มปากเต็มคำนะครับ ได้ทานเยอะดี เฮ้ นะครับ เวลาคั่วปุ๊บเนี่ยหมูมันก็จะหอม เพราะว่าเราหมักหมูไว้แล้วนะ พวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรก็จะ เข้าเนื้อนะครับผม เอาต่อไปนะครับ เร่งไฟหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำเปล่านะครับผม น้ำเปล่าแล้วก็ปรุงรสนะครับ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็แป้งมันนะฮะ ผักคะน้านะครับผม ลงไป จะกลายเป็น น้ำราด โอเค นี่พอนะครับ น้ำเปล่านั้น เดี๋ยวเราใช้ มาหนึ่งถ้วยนะครับ อันนี้หนึ่งถ้วยนะครับ น้อยไปต้องใส่เพิ่มนะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณสองถ้วยแล้วกัน ง่ายดี เร่งไฟเลย นะฮะ ปรุงรสด้วย เต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนก่อนนะครับ ถ้ามันไม่เข้มข้นเราค่อยเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวขอชิม รสชาติก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงเพิ่มนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราหมักหมูไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเราปรุงไปเลยกลัวว่ารสชาติมันจะแบบว่า เค็มเค็มเกินนะครับ อืม รสชาติต้องปรุงเพิ่มนะครับ ใส่ เต้าเจี้ยวไปอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำประมาณนี้ใส่เต้าเจี้ยวไปเลย หนึ่งช้อนครึ่งนะครับ น้ำตาล น้ำตาลอีกครึ่งช้อนนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่ง หนึ่งช้อนนะครับ อืม รสชาติกลมกล่อมแล้วนะครับ ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ พริกไทยนี้จะเพิ่มความหอมและความเข้มข้นนะครับ โอเค แล้วก็เราใส่คะน้านะครับ คะน้าหั่นไป แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนะครับ ใครไว้ ข้าวโพดอ่อนจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่นี้เรามีอยู่ในตู้เย็น เราก็ใส่มันลงไปนะฮะ โอเค เราให้คะน้ามัน สลบก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยใส่แป้งมันนะครับ แป้งมันนี้เราใช้แป้งมันหนึ่งช้อนนะครับผม ผสมกับน้ำสัก สี่ช้อนนะครับ ก็ผสมไปก่อน แต่ว่าแป้งมันเนี่ยคือ กะไว้นะครับ เราค่อยๆหยอด แล้วดูว่าถ้าน้ำมันเหนียวตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็พอนะครับ ก็ตักมาพักราดหน้าได้เลย อืม รสชาติดีมาก ขอเกลืออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะได้ชูรสนะครับผม ต้องใส่เยอะนะครับ นิดเดียวพอนะ โอเค คะน้าสลบแล้ว ได้เวลาหยอดแป้งมันนะครับ เวลาหยอดแป้งมันก็ใจเย็นนะครับ ใส่ไปทีละช้อนนะครับ แล้วก็คนก่อน อ่ะ ใส่เพิ่มอีกหนึ่งช้อนนะครับ แป้งมันนี่ถ้าวางทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะตกตะกอนนะครับ เราก็ต้องคนมันก่อนที่เราจะใส่นะฮะเห็นไหมครับ น้ำเริ่ม เริ่มจะรู้สึกว่าข้นขึ้นแล้วนะครับ ใส่เพิ่มไปอีกสักหนึ่งช้อนนะครับ นี่ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ตอนที่เหยาะแป้งมันเนี่ย ถ้าใครแบบรีบใส่ไปเลย โอ้โห มันจะเหนียวข้น ถ้าเราใส่เกินมันจะปรับยากนะครับผม อันนี้เราว่า อืม เกือบได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่แบบไม่ชอบแบบข้นเกิน แบบประมาณนี้ได้แล้วนะครับ น้ำราดหน้า แต่ถ้าใครชอบแบบเหนียวเหนียวหน่อย เติมไปอีกสักครึ่งช้อน เราชอบแบบเหนียวเหนียวกว่านี้นิดนึง เราก็เติมครึ่งช้อนพอนะครับ ถ้าเยอะเกินกว่านี้นี่ เดี๋ยวจะข้นไปนะฮะ ได้ละ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค สีสันดูดีมากนะครับ น้ำระดับความข้นทุกอย่างลงตัว รสชาติชิมอีกทีนึงนะครับ ก่อนตักขึ้น ว่าเป็นไงบ้าง เพราะว่ายิ่งเราเคี่ยวมันไปน้ำจากหมูจากผักจากอะไรเงี้ยมันก็จะออกก็จะเข้มข้นขึ้นนะ อืม อร่อยมาก ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลย เยี่ยม นี่สิ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับ เดี๋ยว อันนี้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ตักใส่ได้เลย นะฮะ ราดมันไป นี่ถ้าได้เป็นหมูชิ้นหมูหมักนะ จะฟินกว่านี้เยอะ แต่ว่านี่เรามีเป็นหมูบดนะครับ ก็ตามมีตามเกิดเนาะ ตามแบบ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราตักน้ำราดด้วยนะครับผม นี่นะ ให้มันรู้สึกว่า เป็นราดหน้า นิดนึง อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่หมูเยอะๆนี่นะครับ โอ้ยหน้าตามันน่ากินมากนะครับผม ถ้าใคร อยากจะทำนะครับลองทำดูนะครับผมนี่อันนี้ได้อีกได้อีกจานหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่เราทำไว้เดี๋ยวเรามา ตักไว้เลยดีกว่านะครับ นี่แน่เราทำทานสองคนนะครับก็ ตักไปเลย ดูดีฟิน แค่นี้อาหาร ทำง่ายๆนะครับคือชาแนลเราจะแบบว่า ไม่ค่อย เน้นอะไรวุ่นวายมากมายนะครับก็คือเน้นว่าเออโอเคมีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะครับ สามารถเอามาประยุกต์มาทำได้ ส่วนอาหารอะไรที่แบบว่า พอจะ พัฒนาได้เราก็พัฒนาต่อยอดให้มัน ให้มันอร่อยให้มันน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ บางหลายๆคน เคยถามเรานะครับว่าเออมีสูตรอันนั้นอันนี้ไหมสำหรับทำเยอะๆหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามเหมือนพวกน้ำจิ้มนะครับบางทีเราทำสูตร นิดเดียวนะครับบางคนเขาเปิดร้านอาหารหรือเปิดร้านขายของเราก็เออพยายามปรับสูตรให้มันเหมาะสำหรับคนที่เปิดทำร้านเราก็จะผลิตคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ หมี่ขาวหมกไข่นะครับราดหน้าเนาะหรือเรียกอีกอย่างก็เอ่อ ราดหน้าเส้นหมี่ห่อไข่นะครับผมเวลาไปสั่งที่ร้านเนาะโอเค เราพอจบกันแค่นี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับหิวมาก ใครจะกินก็ปรุงกับ เอ่ออะไรอะพริกน้ำส้มนะครับส้มสายชูพริกหั่นนะครับ เอ่อ พริกป่นนะครับน้ำตาลน้ำปลาแค่นั้นนะจบเลยนะครับ บ๊ายบาย